Yeah, everyone.

Das sind Freche. frecher. Mhm. ist die jetzt auch noch freche. Mhm. Ich esse sich keinen Brot nur. Ich würde einen Brot. Mhm. Nee. Nee, Geht raus. Mhm. Okay. Ich esse keinen Durch. my dish? <laughs> สวัสดีจากพี่น้องฮัลโหล everyone สลามอะลัยลุมุลโมตซาสินจาวงจูโอลานามาเซจุมเรียบสวสรมัสซาเลนจีไป Like how I stay in my own town เยะโสธรซิตี้แม่คุณเดชยูบานนะจ๊ะ That is kill fog บิงกบลองบินสลดัด vegetable from garden behind ไม้พะพะพี่น้องมาหิิงกบเดินมาจากหิิงกบหิิงกบไม่ My favorite <laughs> ของปวดเด้อพี่น้องหิิงกบเะอืม อ่าเขาอยู่เยอรมันเจมมากินตำบักทัวเะอมากินตำถัวขนมกินบันไดนี่พันุนเ,เลยนอือหือรสน,นดดสอ่าหาไม่เห็นว่ะอ้าวอกินตำบักทัวกับขาปุ่นแล้ว คว้างมือ con ลูกล่ะเอ้าไปดับ lát <laughs> <laughs> มโอ้ร้อยแล้ววันพ่อ่อมาเจมเจมเฟรนด์คเยอะหน่อยอ้อวห้อิ่งกบนั่งลงนั่งไหนบ้านล่ะปัดดีครับหน่อยอนพายเมรูสอ้อปุ่นบ่เมื่อละ คน không, ăn ซอย xoay ปอน con này, เชียร์เราซุ đẹp ดาว yeah. con ความสนุกดีๆครับครับครับซัดได้ คุ <sk <sk ้นแป้งล่ะเขาปุ่นเซนนุ่มดีเนาะน้ำหะักเขาปุ่นเซนดึงดึงเลยล่ะเสียงกุนมัน

โ,<ด>ยโยนนัทอันปป u The one drive m o t o r i e around this area คุณก็ปล่อยไปขับมอเตอร์ไซค์บ้างน่นงช่น ปลาพร่อนสามแจบบปเฉยนี่ยาแจกวะหึหลก็ยนยวนอ่ได้ังไงระหว่างนันฮึลูกกนิ่มเดี๋ยวต้อไปบายบายโอคี่รถเลย แล้วก,กินหลากหลายหลากหลายเป็นหน่องแต่ว่าไม่เป็นลาเค็ดคิดก้เป็นอย่างเงี้ยเนาให้ก็หยิบคือแต่เจ็ม <laughs> ริบคั่มยังไงเป็นยังลูกล่ะอืมกินให้สมหุนนะเป็นอ่ะหุนพี่้องอบคุนว่าสันต้กินค่ำหน่อยหร่ปล่กลดมนะ้ อืง <Hoy S 2> ูเลยมัเออเดวกับมาแล้วเลยอ่ะนี้จากวะเลยเนี่ยยิ้มเลือกเรียงจังมงมาสามสามต้สามเ่ง

ไมลานตบักถั่วโอย่ากต่อยก,กินนะวแม่นีมั่มอยาตั้งากินตักัวนะอ๋อค่ร้อาน t h a o u t 2 h o u s area, know e a other we know e <laughs> h ฮ v e t เซ a ฮัลโหลยนีน่เนาะบันโคกพระเจ้าป,ประมาณสองหอยลังค่าเลื่องพี่นนังพูะจักกันเบีเยมะน้วามากินไหมั้งแซกจกไม่แบบพายมาอิ่มแล้วบอกฮึับเอาน้ำแข็งมานา เจมบอกอิ่มละเผ็ดพิเซษสไปซี่นี่นะครับได้ขมแข็งมาวะขอบคุณครับ กับเขากับข้าวครับกับข้าว phải sẽ phăng nhằng à phàm, sẽ phăng nhằng, sẽ phăng lệch rồi sẽ phăng nhằng, phăng nhằng tổ tình. Hmm? Tình số bờ, sư thuốc bờ nó bên bờ thử chào. <cười> <cười> อาจารย์ได้เต่งหูบัดส์สุดเหวงวันพระธาตุอยากฮ็ดบุญฮ็ดท่านบอกลูกเอานงินมาเฮ็ดบุญให้ท่านนั่นล่ะพระธาตุเขาบอกคนหนึ่งกู้ถือเลขก่อนกูถือเลขก่อนจะจะเล็ดผลมาถือเปลี่ยนหนึ่งเทือนหนึ่ง Um, um rồi. Rồi. <cycles> um. We talk about jackpot. My papa he listen from the YouTube. How about lucky number from jackpot? <coughs> One year maybe he get one time jackpot, but some more jackpot. <laughs> he buy every number without the number from the jackpot. Tất nhiên chân vinh. Sư, sư bờ ให้ลอตเตอรี่หน้าเหลี่ยมไปหมู่บ้านนี่พ่อพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้เพิ่นว่าได้ลอตเตอรี่ไปเพิ่นว่าเพิ่นฝันสู่กับสร้างสองตัวว่าสนไอ้นกก็ถามว่าชนะบ่ล่ะพ่อพื่อชนรสองสองตัวหมานกะกักเพิ่นว่าก้าตัวก็เป็นยเก้าเลี้ยงกับเป็ดอืออือพ่นได้เก้าเลขเก้าอย่างงงอ บอกมจเไว่จะใบตัอแตกเล็กอย่งนเตว่าทุ่พูดถ่ายม้เพี่น้องมันมมีแน่อีห่ตั้งทะเลเพราะแต่มีแนอคิดนำเขาต่เจอตั้งงเาต่ผู้ชคือเตอืม บ่เอารู้ว่าโอลสิบก็อคลหต่แม่ไ่ได้บไป้ยินได้ยินตัวได้คือก็ยิ้มต่ำบบัวหย่อมไม่ได้บ่มีแถวไม่ไม่ามาเซโน n ็ t can not eat because she have no t e e t ได้ตือบ่มีแถวเนี่ยเขาอย่างยุ่งดนเย็นภัคกลา รู้ตัวอย่างเขาไปดูเรามั่งดมนี่นั่นนะพี่นี่ Thailand lần hoàn hỏi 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 พี่เจมขอ,อน้ำอีกหน่อยพี่เจมไอเจมถือน้ำโคกมากก่ะไดยัยงมาขอบคุณหลายๆที่ติดตามแม่คุณเนตจา้า thank you so much for watching see you ย n ่ใน clip video รอกนคลิปนายด้จ้าโบมือใบไบายได้วพื่หไงแหวงผู้ไหนใจกล้องนี่ละหูวใจ